สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะนักเรียนก็อยู่กับครูแก้วกนกการเนคะมานุรักษ์อีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่สี่เรื่องการละเล่นพื้นบ้านของไทยค่ะ สำหรับผังสาระการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะก็คือตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยสี่ภาคแต่ในวันนี้หัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้นั่นเองค่ะ และสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะนั่นก็คือมาตรฐานส สามจุดสอง นั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวชี้วัดค่ะมีสามตัวด้วยกันนะคะก็คือระบุและเล่นการละเล่นพื้นบ้าน เชื่อมโยงสิ่งที่พบเห็นในการละเล่นพื้นบ้านกับสิ่งที่พบเห็นในการดำรงชีวิตของคนไทยและระบุสิ่งที่ชื่นชอบและภาคภูมิใจในการละเล่นพื้นบ้านค่ะ สำหรับจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะนั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องนี้ไปแล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้มีสามข้อด้วยกันค่ะ หนึ่งก็คืออธิบายการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ได้ สองค่ะระบุและจำแนกการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ได้ถูกต้องนะคะและสามค่ะชื่นชมและเห็นคุณค่าการละเล่นพื้นบ้านของไทยค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะเช่นเดิมเลยเดี๋ยวเราจะมาทบทวนความรู้เดิมกันก่อนนะคะ อ่านักเรียนคะเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะเอ๊จำได้ไหมคะว่าจากภาพเนี่ยคือการละเล่นใด ใช่แล้วล่ะค่ะการละเล่นไม้หึ่งนั่นเองยอดเยี่ยมมากเลยนะคะซึ่งการละเล่นไม้แก้งขี้ช้างแย้หลงฮูหรือเรียกอีกอย่างว่าแย้ลงรูนะคะไม้หึ่งเตยเดินโถกเถกเป็นที่นิยมในภาคใดคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะ อ่ามาดูกันต่อค่ะที่ภาพถัดมานักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่าจากภาพเนี่ยคือการละเล่นใด แน่นอนเลยค่ะการละเล่นหมากขุมนั่นเองนะคะซึ่งการละเล่นหมากขุมกรือโต๊ะหลักจนเสือข้ามห้วยเสือกินบัวเป็นที่นิยมในภาคใดนะคะ แน่นอนเลยค่ะภาคใต้นั่นเองยอดเยี่ยมมากค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะเด็กๆเดี๋ยวครูจะมีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนนะคะ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะ เอ๊ะรู้จักไหมคะว่าจากภาพเนี่ยคือการละเล่นอะไร ใช่แล้วล่ะค่ะการละเล่นเตยนั่นเองนะคะแล้วการละเล่นดังกล่าวเนี่ยช่วยฝึกในเรื่องใดนักเรียนทราบไหม สุดยอดมากค่ะการละเล่นดังกล่าวนะคะการละเล่นเตยเนี่ยช่วยฝึกในเรื่องของการใช้ความคิดและก็ความว่องไวนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูก็มีตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นก็คือการละเล่นเตยมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันด้วยค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าการละเล่นเตยคืออะไร แน่นอนเลยค่ะการละเล่นเตยนะคะเตยหรือภาษาอีสานเรียกว่าขึ้นขื่อนะคะเป็นการละเล่นชนิดหนึ่งของภาคอีสานนั่นเองนะคะซึ่งฝึกการใช้ความคิดวางแผนในการหลบหลีกฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ฝึกความว่องไวฝึกความคล่องแคล่วอีกด้วยค่ะ นักเรียนคะทราบไหมว่าการละเล่นเตยเนี่ยมีจำนวนผู้เล่นกี่คน เก่งมากเลยค่ะโดยปกตินะคะก็จะเล่นโดยประมาณฝ่ายละ สามถึงหก คนนั่นเองนะคะซึ่งจะแบ่งเป็นสองฝ่ายค่ะแบ่งเป็นสองฝ่ายโดยแบ่งเท่าๆกันแล้วก็สามารถเล่นได้ทั้งหญิงและชายเลยค่ะ สำหรับกติกาการละเล่นเตยนักเรียนทราบไหมคะว่าการละเล่นเตยเนี่ยมีกติกาการเล่นอย่างไร หนึ่งค่ะฝ่ายกั้นหรือฝ่ายประจำขื่อนะคะจะวิ่งกั้นฝ่ายตรงข้ามได้เฉพาะตามเส้นขื่อเท่านั้นค่ะ สองค่ะผู้ที่เป็นผู้เชิญหรือหัวหน้าทีมฝ่ายกั้นนะคะเมื่อเชิญให้ฝ่ายขึ้นขื่อวิ่งขึ้นขื่อแล้วมีสิทธิ์วิ่งไล่ฝ่ายขึ้นขื่อได้ตลอดแนวเส้นกลางค่ะ และสามนะคะฝ่ายขึ้นขื่อถ้าถูกฝ่ายกั้นแตะ ถือว่าตายหรือแพ้นะคะก็จะต้องเปลี่ยนเป็นฝ่ายกั้นนั่นเองค่ะ มาดูกันในเรื่องของอุปกรณ์การละเล่นเตยนะคะนักเรียนคะการละเล่นเตยค่ะมีอุปกรณ์ประกอบการเล่นคืออะไรทราบไหมคะ ยอดเยี่ยมมากค่ะการเล่นขื่อหรือเตยนะคะไม่ต้องไม่ต้องการบริเวณกว้างแต่ต้องการบริเวณที่มีความยาวเพราะการขีดเส้นเป็นตารางหรือว่าเป็นขื่อนั่นเองค่ะ ซึ่งแต่ละขื่อนะคะต้องห่างกันไม่ให้ฝ่ายกั้นหรือฝ่ายประจำที่ยืนอยู่อะค่ะที่ยืนอยู่ที่ขื่อนะคะยื่นมือมาแตะฝ่ายขึ้นขื่อได้ค่ะ สำหรับวิธีการเล่นเตยนักเรียนทราบไหมคะว่าการละเล่นเตยมีวิธีการเล่นอย่างไร เก่งมากเลยค่ะหนึ่งเลยค่ะจะต้องแบ่งผู้เล่นออกเป็นสองฝ่ายโดยแบ่งให้เท่าๆกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ สองนะคะตกลงว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายกั้นแล้วก็ฝ่ายใดเป็นฝ่ายขึ้นขื่อก่อนนะคะแต่ละฝ่ายให้เลือกหัวหน้า หนึ่งคนนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะสามค่ะฝ่ายขึ้นขื่อจะต้องไปรวมกันที่ด้านหน้าขื่อที่หนึ่งและเตรียมพร้อมที่จะวิ่งขึ้นขื่อทุกขื่อให้ตลอดนะคะอย่าให้ฝ่ายกั้นแตะถูกตัวนะคะ วิธีการเล่นเตยนะคะมาดูกันต่อค่ะสี่ค่ะหัวหน้าฝ่ายกั้นแตะมือฝ่ายขึ้นขื่อทุกคนเป็นการเชิญและฝ่ายขึ้นขื่อต้องวิ่งผ่านขื่อให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้และฝ่ายกั้นค่ะต้องพยายามกั้นไม่ให้ฝ่ายขึ้นขื่อเนี่ยผ่านไปได้ ถ้าผ่านไปนะคะตำแหน่งการยืนกั้นกันเนี่ยจะสลับข้างกันดังแผนภาพที่ปราปรากฏบนหน้าจอนี่ค่ะ อ่า นักเรียนคะมาดูกันต่อค่ะ ห้านะคะถ้าฝ่ายขึ้นขื่อวิ่งผ่านได้ทุกขื่อแล้ววิ่งกลับไปที่เริ่มต้นได้ถือว่าเป็นฝ่ายชนะค่ะแต่ว่าถ้าฝ่ายกั้นแตะถูกฝ่ายขึ้นขื่อคนใดคนหนึ่งฝ่ายขึ้นขื่อก็จะต้องถูกปรับแพ้แล้วก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายกั้นแทนค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่ในเรื่องถัดไปนะคะเช่นเดิมเลยเดี๋ยวครูจะมีภาพมาให้นักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันค่ะ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะลองช่วยกันดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยคือการละเล่นอะไร อืมยอดเยี่ยมมากเลยค่ะการละเล่นเสือกินวัวนั่นเองหลายคนเคยเล่นใช่ไหมล่ะคะเอ๊ะแล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าการละเล่นดังกล่าวเนี่ยช่วยฝึกในเรื่องใด ยอดเยี่ยมมากค่ะการละเล่นเสือกินวัวนะคะก็คือจะช่วยฝึกในเรื่องของความว่องไวไหวพริบการหลอกล่อและก็การหลบหลีกนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูก็มีตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคใต้นั่นก็คือการละเล่นเสือกินวัวมาให้นักเรียนได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ นักเรียนทราบไหมคะว่าการละเล่นเสือกินวัวคืออะไร ใช่แล้วล่ะค่ะการละเล่นเสือกินวัวนะคะเป็นการเล่นอย่างหนึ่งของเด็กนิยมเล่นในสนามหรือลานที่โล่งแจ้งก็ได้ค่ะ ซึ่งการละเล่นเสือกินวัวนะคะเป็นการฝึกความว่องไวไหวพริบแล้วก็การหลอกล่อแล้วก็การหลบหลีกนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าการละเล่นเสือกินวัวเนี่ยมีจำนวนผู้เล่นกี่คน ถูกต้องเลยค่ะการละเล่นเสือกินวัวนะคะจะไม่จำกัดจำนวนผู้เล่นค่ะแต่ว่าควรที่จะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยประมาณสิบคนนั่นเองค่ะ เอ๊ะแล้วการละเล่นเสือกินวัวเนี่ยมีกติกาการเล่นอย่างไรคะ แน่นอนเลยค่ะหนึ่งนะคะผู้ที่เป็นเสือจะต้องจับวัวให้ได้ และสองนะคะผู้ที่เป็นคอกค่ะจะมีหน้าที่ก็คือกั้นไม่ให้เสือเนี่ยเข้าไปจับวัวได้แล้วก็ต้องคอยช่วยเหลือวัวนั่นเองค่ะ อ่าและนักเรียนทราบไหมคะว่าเสือกินวัวเนี่ยมีวิธีการเล่นอย่างไร ยอดเยี่ยมมากค่ะหลายคนทราบนะคะอันดับแรกเลยหลายคนก็อาจจะมีการจับไม้สั้นไม้ยาวเลือกผู้ที่จะเป็นเสือหนึ่งคนแล้วก็เป็นวัวหนึ่งคนนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะสองนะคะผู้เล่นที่เหลือยืนจับมือต่อกันเป็นวงกลมหันหน้าเข้าหากันสมมุติตัวเองว่าตัวเองเนี่ยเป็นคอกนะคะเป็นคอกวัวโดยภายในคอกเนี่ยก็จะมีผู้เล่นเป็นวัวหนึ่งคนส่วนภายนอกอะค่ะก็จะมีผู้เล่นอีกหนึ่งคนที่เป็นเสือนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะสามนะคะเมื่อเริ่มเล่นนะคะผู้ที่เป็นเสือเนี่ยจะต้องพยายามเข้าไปในคอกเพื่อที่จะไปจับผู้ที่เป็นวัวให้ได้นะคะส่วนผู้ที่เป็นวัวเนี่ยก็จะต้องเตรียมพร้อมที่จะต้องหนีเสือตลอดเวลาเลยส่วนผู้ที่ยืนเป็นคอกนะคะจะต้องจับมือกันให้แน่นและก็พยายามกั้นไว้ไม่ให้เสือเนี่ยสามารถเข้าไปได้นั่นเองค่ะ และสี่นะคะมาดูกันต่อนะคะถ้าเสือกระโดดหรือดันเข้าไปในคอกวัวได้วัวก็จะต้องรีบวิ่งหนีนะคะส่วนผู้ที่เป็นคอกค่ะจะต้องให้ความช่วยเหลือวัวนะคะโดยเปิดทางให้วัวเนี่ยได้หลบหลีกหนีเสือได้สะดวกค่ะ และห้านะคะเสือค่ะจะต้องไล่วัวเข้าเข้าออกออกจนกว่าจะจับวัวได้ค่ะถ้าจับวัวได้แล้วนะคะก็คือถือว่าจบเกมนั่นเองค่ะ มาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะร่วมกันวิเคราะห์เปรียบเทียบการละเล่นเตยและก็การละเล่นเสือกินวัวค่ะว่ามีความเหมือนหรือว่าความแตกต่างกันอย่างไรเป็นแผนภาพความคิดดังที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ ครูมีเวลาให้นักเรียนสักครู่นะคะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันค่ะว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาเนี่ยจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันค่ะ การละเล่นเตยนะคะก็คือเป็นการละเล่นของภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองนะคะสำหรับสถานที่เล่นก็คือบริเวณที่มีความยาวนั่นเองนะคะซึ่งการละเล่นเตยค่ะก็คือฝึกในเรื่องของความคล่องแคล่วแล้วก็ความว่องไวนั่นเองนะคะในส่วนของการละเล่นเสือกินวัวค่ะเป็นการละเล่นของภาคใต้สถานที่เล่นก็คือในสนามหรือว่า ลานโล่งแจ้งก็ได้นะคะซึ่งการละเล่นเสือกินวัวเนี่ยฝึกในเรื่องของความว่องไวไหวพริบและก็การหลอกล่อและก็การหลบหลีกนั่นเองนะคะ สำหรับการละเล่นเตยแล้วก็การละเล่นเสือกินวัวนะคะมีสิ่งที่เหมือนกันนั่นก็คือ สร้างความสนุกสนานเพลิดเพลินและผ่อนคลายความเครียดค่ะ ค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะ การละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะก็คือการละเล่นเตยนะคะเป็นการฝึกความว่องไวแล้วก็ความคล่องแคล่วนั่นเองนะคะส่วนการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคใต้ค่ะก็คือเสือกินวัวนะคะฝึกในเรื่องของความว่องไวไวพริบการหลอกล่อและก็การหลบหลีกนั่นเองค่ะและสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะนำภาพมาติดหรือวาดภาพการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคใต้ก็ได้นะคะที่ตนเองชื่นชอบหนึ่งภาคค่ะแล้วก็วิเคราะห์ว่าการละเล่นพื้นบ้านที่เลือกเนี่ยสัมพันธ์กับการดำรงชีวิตของคนไทยในเรื่องใดแล้วก็บันทึกลงในแบบบันทึกดังตัวอย่างที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะให้นักเรียน ลงมือปฏิบัติชิ้นงานกันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะโอ้โหหลายคนตั้งใจปฏิบัติชิ้นงานกันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวเด็กๆคะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ การละเล่นพื้นบ้านของไทยนะคะเป็นสิ่งที่สร้างความสุขสนุกสนานผ่อนคลายให้กับคนไทยนะคะแล้วก็เป็นศิลปะวัฒนธรรมของชาติที่ควรอนุรักษ์ไว้สืบไปอีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้ไปแล้วนะคะ และในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนนะคะนำเสนอผลงานของตัวเองนะคะผ่านทางช่องทางออนไลน์โดยเพื่อนและครูค่ะจะร่วมกันประเมินผลแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องนะคะอีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยจากนั้นนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานของตัวเองเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตัวเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเชิญนักเรียนนำเสนอผลงานการละเล่นพื้นบ้านของไทยกันได้เลยค่ะ โอ้โห แต่ละคนสุดยอดมากเลยทีเดียวค่ะเด็กๆคะและในวันนี้นะคะครูก็มีตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนนะคะแบบบันทึกการละเล่นของไทยนะคะชื่อการละเล่นเพื่อนก็ได้บันทึกนะคะเลือกภาพมาก็คือการละเล่นเตยนั่นเองซึ่งเป็นของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นเองค่ะเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคนไทยในเรื่องใดเพื่อนก็บอกว่าการคิดวางแผนแก้ปัญหาและก็มารยาทในสังคมค่ะการละเล่นพื้นบ้านสะท้อนให้เห็นคุณธรรมจริยธรรมและก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์ด้านใดเพื่อนก็ตอบได้อย่างถูกต้องเลยก็คือรักความเป็นไทยนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะและเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจค่ะวันนี้มาถึงช่วงของกิจกรรมชวนคิดชวนตอบค่ะครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจกันด้วยนะคะ มาดูที่คำถามแรกค่ะเด็กๆคะในการเล่นเตยฝ่ายใดจะถูกปรับแพ้ในการเล่นเตยฝ่ายใดจะถูกปรับแพ้มีตัวเลือกค่ะหนึ่งฝ่ายขึ้นขื่อวิ่งหลบผ่านกั้นได้ สอง ฝ่ายขึ้นขื่อวิ่งกลับไปที่เริ่มต้นหรือสามฝ่ายกั้นแตะถูกฝ่ายขึ้นขื่อนักเรียนคิดว่าข้อใดถูกคะนับหนึ่ง สอง สามถูกต้องนะคะคำตอบที่ถูกก็คือฝ่ายกั้นแตะถูกฝ่ายขึ้นขื่อนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกตั้งสติให้ดีเลยแล้วมาดูคำถามข้อถัดมาค่ะ ในการเล่นเตยเป็นการสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตด้านใด ในการเล่นเตยเป็นการสะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตด้านใด หนึ่ง ความรักของคนในครอบครัว สอง ความมีมารยาทของคนไทยหรือสามด้านอาชีพทำนาทำไร่ข้อใดถูกคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ปิ้งยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบที่ถูกต้องก็คือความมีมารยาทของคนไทยนั่นเองนะคะเพราะว่าการเล่นเตยเนี่ยเป็นการมีการเชิญถูกต้องไหมคะมีการเชิญนั่นก็คือเป็นมารยาทของคนไทยนั่นเองค่ะ และสำหรับคำถามของครูยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆตั้งใจฟังคำถามข้อถัดมาให้ดีเลยค่ะ การเล่นเสือกินวัวผู้ที่เป็นคอกมีหน้าที่ใด การเล่นเสือกินวัวผู้ที่เป็นคอกมีหน้าที่ใดมีตัวเลือกค่ะหนึ่ง ปกป้องวัวและกั้นไม่ให้เสือเข้ามา สอง มีหน้าที่เปิดทางให้เสือเข้ามาหรือสาม จับวัวไว้ให้เสือกินข้อใดถูกคะ นับหนึ่ง สอง สาม ถูกต้องค่ะคำตอบที่ถูกก็คือปกป้องวัวและก็กั้นไม่ให้เสือเข้ามานั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับตัวอย่างการละเล่นพื้นบ้านของไทยภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็ภาคใต้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ค่ะไปใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องนะแล้วก็อย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะนักเรียนสามารถนำวิธีการเล่นนะคะไม่ว่าจะเป็นการเล่นเตยหรือว่าการเล่นเสือกินวัวก็ได้นะคะนำไปเล่นกับเพื่อนที่บ้านก็ได้หรือว่านำไปเล่นกับรุ่นพี่รุ่นน้องในโรงเรียนก็ได้นะคะเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ให้กับผู้ที่สนใจศึกษาต่อไปได้แล้วก็เป็นการสร้างความสุขสนุกสนานเพลิดเพลินให้กับผู้ที่ได้เล่นด้วยค่ะ พบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ